แซวหน้าแซวหลังเห็ดเพาะและเห็ดหำฟานดอกบานคือเห็ดตะปู ยามเกิดดินแตกผู้ยูเกิดเคียงคู่คอนเห็ดกระด้างจำพวกเห็ดแท้เห็ดทาเกิดตามนาขาวงามสะพรังบ่ได้ซื้อให้เสียสตังเก็บเลาะทางยามไปไรนา กบเขียดเต้นอยู่โคบโคบร้องโอบโอบยามฝนตกมาปลาบอนอยู่กลางให้นาเอาแหห่าวมาติดทั้งปลาทั้งปูบักหอยกะติดมานำพร้อมกับแมงระงำละแมงดาลายคู่กระปอมแย่ก็แยะหน้าดูวิ่งลงหูสวดสวดยามแรงผักติ้วสมจิ้วคนลูกแกงใส่ปลาดุกกินแล้วมีแหงแกงบอนใส่ไข่มดแดงผักกระแยงกินกับก้อยปลาผักตำนินนะลวกกินกับป่นผักกระโดนกินกับป่นปลาผักกระเดาละกินกับลาบ